ดัน
ข้างหน้าพีชเลยข้างหน้านะ
ฟิวฟิวดันหน่อยฟิวฟิวไม่ได้เล่นหลัง
ดันเซ่ดันเซ่ ดันเซ่ดันขึ้น
เล่นสำรองสำรองครับเรียก
สำรองสำรอง สำรองด้านในเลย
ครับ สอบเดเซนย่อก็สอบ
คิวกล้าเล่นนะคิว
เรื่องมันยาก
เติ้ลเติมมายิงกันเติ้ลเติมมาหน่อย มาดิ
เข้าบอลสิเข้าบอล
ถ่ายบอลถ่ายบอล
เลี้ยงได้เลี้ยงเลยลูกเลี้ยงเลย มั่นใจ
ตามกระโหลกตาม
ไป พอตเตอร์ทำไมมันแต่ห่างจังเลยอ่ะ แต่ให้เราวิ่งนี่แต่ให้เราเล่นสิ ใส่เท้าลูกใส่เท้า มีล้ำหน้านะช่วงหลัง เอิญ เอิญเขาก็ยืนล้ำหน้าอยู่นะ
เอาเร็วเร็วเร็วจ็อกเร็ว
บอกกันบอกกันบอกกัน
บอส พอจ่ายแล้วหนูขยับเข้ามาไม่ใช่ขยับออกไปมันล้ำหน้านั่นน่ะ
ดักเอาดักเอาดักเอา
ไป
ไกลหรอกไม่ไกลหรอก เดี๋ยวเราพัตเตอร์ ไปครับไปไป
เข้าบอลกระโหลกเข้าบอล
ไปไปเอาไปได้แย่งมา
บนแล้วไปไหม
ไปกล้าเล่นกล้าเล่นคนเดียวคนเดียวพลิกได้พลิกได้พลิกได้
เรียกเลยเสียงเลยเสียงเติ้ล โอ้
ไปไผ่กล้าเล่นหน่อย
คิวกล้าเปลี่ยนหน่อยดิคิว
โอ้ดิ
ไง ไปปั๊มบอลดิ
เข้าบอลกระโหลกอย่าพลาดอย่าพลาด
ไปไปดิดดิด
ตามไปตามไป อยู่ทำไมอ่ะ
ไปไปเฮ้ยคนเดียว
เติ้ล เอาไง
โอ้ย
ตามมาตามมา
เข้าบอล
ไป เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยนะเนี่ย ไหวสู้
ดันพากันดันขึ้นเร็วๆหน่อย
พอลงไปช่วยหน่อยเติ้ลไปช่วยหน่อย
กระหลง
ไอ้พวดไอ้พวด
ไปฟิว
ไม่เปล่านะไม่เปล่า
บอล
เอ้ยเอ้ย
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งอยู่ที่ไหวพริบ
ไม่ไหวหน่อยมาร์ค
หนึ่ง หนึ่งพื้นที่มันเข้าเสียเปรียบก็ไม่เข้าสิดอรอดักสิเขาเลี้ยงหาอยู่แล้ว
ไม่ไหวหน่อย คิวดันขึ้นอีกคิว กระหลงอย่าพลาดนะตามพี่สิ
เล่นเล่นเล่น
มาเอาหน่อยมาเอาบอลหน่อย
มาพี่มาพี่มา
ไปดิไปไผ่แทงเลย
ไหวเลยเติ้ลมาดิ
เดียวคนเดียว
อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะไฟขาด
เร็ว ไปเลย
ไปมองมอง
เติ้ลไปช่วยเติ้ล
อย่าพลาดไฟ
นั่นแหละ
เข้าบอล
เติ้ลเรียกดิเติ้ลไปก่อนเลย
มาบอลหน่อยคนเดียวเต้นพี่ได้
มาดิ เฮ้ยทิศทางเลยเฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพัตเตอร์เข้ามาช่วยดิ
มาบอล พอเตอร์ เตอร์ ขยับหาพื้นที่ขอบอลสิ
เข้าบอลตาม
เติ้ล
เอิ้น
ตามไปดิตามไปดิ
พอเตอร์ขยับเชื่อมสิข้างหลังเขามีดันอยู่
คิว คิว กล้าเล่นหน่อยคิว
นิ่งนิ่งพี่น้องนิ่ง
กาหลงดันสิกาหลง
เนต้าชี้ดิอยากให้เข้าใจตรงไหนชี้
มานั่นแหละโน่
เรียก
เดี๋ยว
เติ้ลขยับอีกหน่อย
คิวหลงตำแหน่งแล้วคิว
มาริโอ ไปปวดไม่ฟ้าไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ฉีกออกมาฉีกออกมา
ประชิดตัวหลังเลยไม่ไผ่
บอลหน่อยตามผู้ผาตาม
ไปเลยเลยไปเลย
ไปเร็ว
เฮ้ยเร็ว เข้ามาภาพดิ รีบมา
ตามเลย
ไปที่พอตเตอร์
เอาดิ ไปไป
ไป
ไปแล้วคนเดียวคนเดียว
ให้
ไว้
ยิงเองคนเดียว
กล้าเล่นหน่อยสิ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
อย่างนั้นเลยรถสวยๆ
มาริโอ ดูลายหน่อยนะดูลายหน่อยเวลาวิ่งอ่ะ
ไว้ตื่นได้แล้วไว้ เล่นบอลที่เด็ดที่ขาดหน่อย ทำไมไม่สกัดบอลล่ะเมื่อกี้
ฟิ ลพยายามช่วยหลังด้วยนะ
กล้าเล่นถ้าไม่กล้าเล่นเปลี่ยนออกนะ
ที่กามเส้นว่าแห้งยังอยากเลี้ยงเขา
เพชรเลยเพชรเลย คุมไปไปคุมมันนั่น
ออกบอลให้เร็วออกบอลให้เร็ว
สวยผิวไปพิษ
ตามสิแกตามสิ
กล้าเล่นกล้าเล่น
ไป
บอลเสียนะตามสิ
สวย
อืม
พอตเตอร์ คุณหันอยู่แล้วคุณเห็นลายอยู่แล้ว
เร็ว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 
เออเอาหน่อย
ได้นะได้นะ
ดูบอลดูบอล
เพชรไปเลยเพชรไปเลยเอ้ย
มาไปเลย
สอนเอาสอนเอาพอต
กล้าไปหน่อย
ดี
เตอร์เข้า
เติมเข้ามาช่วยเติมเข้ามาช่วยดิ
ไม่รีบไม่รีบถ่ายเอาถ่ายเอาไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่รีบไม่รีบ
เติมมา เติมดิ
คิวไม่เป็นเลยคิวหมื่นเลย
เรียกหน่อยเรียกหน่อย
บิวดันขึ้นมาหน่อย
ถ้าคุณไม่ดันแล้วคุณจะเล่นเกมลุกได้ยังไงดันขึ้นสิ
บิว
หูอื้อแล้วเอ๋ยเลย หูอื้อแล้ว เที่ยว เที่ยว เล่นกลางลูกนะ ถ้าคุณไม่บุกแล้วคุณจะได้ประตูได้ไง
ปีโน่ หนูไม่ยืนต่ำมากสิ เดี๋ยวต่ำกว่าเซนเตอร์สิ มาเล่นมาดิโอ
ไปเช็คเลย
โอ้
ไปไป
ใช้หัวดิ
ได้นะได้นะเต้นขยับดิ
เนทไม่เหนื่อยเนทไม่เล่นให้ตัวเองเหนื่อย
เช็ดเอาเช็ดเอา
ไปผู้ผาเร็ว บังบอลก่อนหนึ่งบังบอลก่อนเถอะ
ปล่อยเนต้าปล่อยเนต้า
เช็คคนเช็คคนเช็คคน
ยิงไปเลยไปเลยไปเลย
หลัง
นิดเดียว เร็วไปหน่อยนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้ว
ไป
เร็วไปนิดนึง
ต้องให้บอลออกก่อนนะไหม
ไม่
ฟิล ฟีโน่มันจับเกิน ฟีโน่จับ เออแล้วจะลงอีก เอิญไม่ต้องดันเข้าไปเถอะสองคนแล้ว
ไม่ไกลไม่ไกลเก็บ
กลัวอะไรนะ
ยิงไกลเออ
คนเดียวคนเดียว
ไฟกล้าออกบอลหน่อยไฟ
เรียก
ไหวเลย
อืม
โอ้เจ้าไฟขึ้นไป
ฟิล ดูลายหน่อยสิ
โอ้เจ้าไฟ
ฟิลต้องเรียนรู้ให้ได้เกมนี้น่ะ
เด็กไม่เคยเล่นล้ำหน้าเนาะ ไม่เหมือน ว่าส่วนมากเล่น ผมเตะว่าเป็นมาก
ไปเฟล กองหน้านะเฟล
การเรียกหน่อยไตเติ้ลไตเติ้ลไม่มีเสียงเลยนะ
ลายหน่อยตาม
เออเขาเล่น เยี่ยม
ช่วยกันช่วยกัน
เติ้ลเติ้ลไม่เผื่อไม่เผื่อเพื่อนดิเติ้ล
เต้นไปเชื่อมเต้นไปเชื่อมหน่อย
อย่าลงเล่น
ไปมา ไปไปนั่น
พร้อมพร้อม ไปไป เดต้าวางสูงสิให้มันข้ามหัวสิ
ไม่มั่วนะ
มาดิโอเล่นหน่อย โอ้ยจักเอียงกับบอลแรกนี่โอ้นี่
ได้เลยนะได้ได้ได้ที่บอล
มาริโอ บอลแรกให้มันโดนกลางลูกดิมันปิ้นนะ โอ้ ก็แค่ยกให้มันโดนกลางลูก
ไป อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
เต้นไม่ห่างตัวนะเต้นน่ะตัวนั้นน่ะ
เจมส์ดันขึ้นไปสิเจมส์ ดันขึ้นไปคิว
สองตัวนั่นน่ะสองคนนั่นน่ะ
กาเล่นกาเรียก
ลงเร็ว
ต้านไม่ฉลาด ไปพวดไปพวด ไปมาเองมาเองก่อน
เต้นหาพื้นที่บอลหน่อย
ไปไป
เร็วแทงนี่ข้างนี้
ขยับเลย
เปียวหามือจี
วิ่งใส่กิ้งใส่
คนเดียวคนเดียวเลี้ยงเลยเลี้ยงหน่อย
ได้ได้กัน
คนเดียวเองไม่ไปคนเดียว
มาเตอร์ เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
เข้าบอลให้ขาดเข้าบอลให้ขาด
เปียว เปียว
เข้าบอลให้ขาด
ไล่
ขยับ
ไล่
เส้นใหม่เส้นใหม่เส้นใหม่
เปียว
ขยับเต้น
ไล่ไล่
มาร์คไปรอทำไมมาร์ครอทำไม
มอเตอร์อยู่ไหน
รอทำไม เหยียดไป
นี่เติ้ลเรียกหน่อยเติ้ล ยืนเบิ้งเล่นอยู่ กาเล่นหนึ่งกาเล่นเติ้ลแทงเลยในช่องน่ะ
แค่นั้นแหละ
เติ้ล ช่องในดีๆมาริโอ
ดิวได้ ช่วยกันเลยช่วยกันเลยเต้นหาพื้นที่เติมขึ้นมานั่น
ฟิล ริมเส้นลากหน่อยลากหน่อยเพราะอยากให้ลากริมเส้นนะ
ได้แล้วนั่น
โอ้
ไปเลี้ยงมา
ตามตาม
โอ้
ตาม
โอ้ ไล่ เอาไง เล่นหลังเหรอ โอ้ ไม่มั่วดิดูลายหน่อยสิหันหลังเล่นอยู่
ไม่ตก
ไปไปลุกเติมเติม ออกบอล
เรียกเรียก ไปเรียกดิ ตัวนี้ไปเชื่อมบอลหน่อย
เร็ว ดันขึ้นอีกเซ่ดันขึ้นอีก
นี่แห้งขึ้นไหนโอ้เนื้อมองเห็น
แกรออยู่ทับกันแล้ว
ย่างไก่โพดฝุ่นวันนี้ ถ้าหนีย่างไม่เห็นไก่
ขยับมาดิขยับมาตรงกลางตรงกลางหน่อย
แทงเลยเร็วแทงเร็วหน่อย
ก่อน
เร็วลายเร็วเร็วเร็ว
สวย
เฮ้ย
ออก
ไปเลยไปเลย
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย ไปเลย พ่อบอกให้ไล่ลง
พอเตอร์พอเตอร์เข้ามาช่วยเข้ามาช่วยดิ
มา
เอิ้นขึ้นมา
เออ
ไป
ไป
โอ้
กด
เร็ววิ่งมาวิ่งมา เฮ้ยมา เร็ว โค้ชให้วิ่งลายลายก็คืออะไรเวลาคู่ต่อสู้ยืนเวลาเพื่อนได้บอลอย่ายืนหลัง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
กองหลังเขา ยืนหลังเขาที่เดียว
ช่วย
บอกลายลงมาต่ำ
เกมเกม
ไม่เปิดเข้าไปข้างหน้าเลยลูก
เกมรอเชื่อมรอเชื่อมเกม
เรียกไปดิ
กาเฟลไอ้ เที่ยวกับแกนน่ะ
เอาดิทีนี้น่ะ
เที่ยว กับแกนน่ะกลางด้วยกันอย่าทับกัน
พอตเตอร์ เช็คดูดีๆว่ามันเป็นว่าเรายืนล้ำเขาอยู่หรือเปล่าไปไผ่
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เร็ว
ลงมา
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไป
ได้แล้วพอเตอร์
ไอ้เฮ้ยอุ้ย
ให้มีคนสิ
ประกบตัวเลย
เพื่อนได้แล้วนะ
เลี้ยงหน่อย
เข้าไปเชื่อมเข้าไปเชื่อมอ๋อนั่นแหละ
ไตเติ้ลรีบไตเติ้ล คนเดียวไปไผ่คนเดียว
เอาบอล
ไป
สวย
นั่นแหละ
ผิดเลย
เออ
อุ้ย เอ้ย
โอ้ไม่มีใครเข้าบอลเลย
หน้า
ไม่มีใครเข้าบอลเลย
เฟล ไปเล่นหลังดีกว่าเอาหนึ่งไป
เจมส์ ลงไปเล่นแทนไฟขึ้นมา
ใจแทงงั้นแหละ
ไม่มีใครเข้าบอลเลย เจมส์ตัดบอลอย่างเดียวนะ
เบอร์3หรือเปล่า
ขึ้นมาเลยเล่นกลางลูกเลย ถ้าไม่ได้ตอนนี้ก็เปลี่ยนออก กล้าเล่นหน่อย
มันติดน้ำนะมันเลยบ่ไป บอลมันจะเข่า
แกนกล้าเล่น
นั่นแหละช่วยหน่อยช่วยหน่อยเต้น
บอลเสียก็ตามสิแกน
ขอเสียงหน่อยเสียงหน่อย
เข้าไปมีเป็นเลย
ไปไทยยืนเต็มลายไว้ยืนชิดลายไว้โอเค
ตัวสุดท้ายเท่านั้น
ไป ยืนคู่ตัวสุดท้ายเขาไว้ลูก ไม่เอาไม่
เปลี่ยนตัวแจ้งนี่ครับเปลี่ยนตัว เอาบัตรน้ำด้วยครับบัตรน้ำ
บัตรอยู่ไหนอะบัตร
มาที่ ขอบอลตรงกลางกัน
ลงไปเล่นกลางลุกนะ
เชื่อมาเชื่อมา
ช่วยพี่เจมส์นะช่วยพี่ไฟช่วยพี่กาฟิวข้างหน้านะ
สวยนั่นแหละ
ให้พี่คิวออกมาเล่น
บังเล่นบังเล่น
เฮ้ยเข้ามาช่วย
เลี้ยงได้เลี้ยงได้เลี้ยงได้
เข้ามาเชื่อม เข้ามาเชื่อมหน่อย
เอิ้นขึ้นไปอีก
เรียกเรียกเรียก
เอิ้นเรียก
เยี่ยม
สวยมาก
โอ้ เอ้ย
ไม่มีใครเข้าบอลเลย
นู่นนู่นแลนนู่น
ตายแบบนี้
มันยังวิ่งขึ้นเลยได้
เหมือนเล่นบอลไม่เป็นเลยอะไรเนี่ยซ้อมมาตั้งหลายวัน
เอาเข้าดิเอ็ดตัวอยู่บ่ยัง
ได้เรารอเลย
เพชรหน่อยเพชรหน่อยเพชรหน่อย ได้แล้วเตอร์นั่นแหละบอลบอลบอล เต้นขอหน่อยเต้น
หนึ่งหนึ่งเลี้ยงหน่อยสิ
เปลี่ยนเบอร์ 6นะครับ
เถียงกัน เอา
เปลี่ยนเบอร์6
เต้นไปขอ
โอ้ไม่กล้าเล่น
ขึ้นไปเล่นช่วยพี่กาฟิวนะ
หนึ่งเลี้ยงหน่อย
เลี้ยงเลยเดี๋ยวชี้เลย
ไม่ได้
เออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออเก่งกว่าเขาเลยโอ้ย
ให้พี่
ตัวไหนโน่นยิ่งหน่อย
คิว เล่นปีกซ้ายไอ้แบ็กซ้าย
เชื่อมหน่อยเชื่อมไปตรงกลางกันให้มา
แทนพี่กัน
เล่นเน็ต คนเดียวไปพายคนเดียว
เอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มา
เอิ้นเร็วๆ
ไปพายมันยิงช้าไปลูก ทำให้เขาเสี่ยงได้
ไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อน
แรงเลยแรงเลยแรง
เรียกเลย
ไปไม่กันเนี่ยไป
ไป เดินเอาดิ เอาเลยลูกนี้แหละลูกนี้แหละสับเลยสับเลย
ไป โอ้ย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรถอยถอย
รับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไฟ
เน็ตเน็ต
ขึ้นไปช่วยหน้ากาฟิวเลยขึ้นไปเลย
เน็ตไม่เล่นไม่เล่นเหนื่อยไปพาย
18 18
ไอ้
ไปพายไม่เล่นไม่ได้ต้องคืนให้แถวสองยืนอยู่
18 มาร์ค เร็วเร็ว เคียวออกไปเล่นแบ็กซ้ายให้กระหลงมาเล่นปีกซ้ายปีกซ้ายเร็ว
ถ่ายบอลถ่ายบอล
เดินถ่ายบอลเอา
กระหลงมาเล่นปีกซ้าย ลงเก็บบอลแดนกลางนะโดงปล่อยบอลให้เร็วๆ
เพต้า
เอาถอยอีกถอยอีก
เดิน
เส้นเขตโทษลูกเส้นเขตโทษ
กระหลง
ช้าๆหน่อยเดี๋ยวอยู่มากมันเหนื่อย
เส้นในเส้นใน เส้นใน
ลูกที่สามเบอร์ไหนยิงครับพี่
กระหลงได้แต่กระชากเลยนะ
เบอร์ไหนโค้ชเมื่อกี้ใครยิง
ไปไกลไปไกล ไปไปได้
โอ้ย
เอาเร็วบิด
โอ้โหเร็ว ขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนหน่อย
โกหังเตะบอลดีๆไม่ได้ปะโกหัง ใครเตะแรงอ่ะ
โอ้
เตะออกข้างแล้วนะ
เขาเข้าแล้วดึงบอลแล้วพลิกบังเอาลูกมันจะได้ฟาว
เพเลยเพเลยเพเลยพัตเตอร์
พลิกออกมา
เพเลยไปพี่มาได้นะ
เร็วกระหลงพลิกเลย
ได้นะ
ไป
อย่าเอาเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
ตาม
ไม่เร่งไม่เร่งไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ไปโด่งเร็ว
ของตอนเล่นนั่นเออเต้นเรียกดิ
แกนช่วยเยอะแกน ช่วยไล่ไฟช่วยไล่ไฟ
อ่ะเติ้ลไปหน่อย
เอาดิเอาดิ วางดีๆดิ
เข้าไป
เอาเด้อ
เอานะตัดบอลนะอย่าให้บอลตก หลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง กาหลงลงไปช่วยสิกาหลง กาหลงลงไปช่วยสิเร็วๆ
เรียบร้อย
สวยมาก
ไป เร็วลงไปเก็บแดนกลางนะ
ยาไม่ได้ใกล้ๆนะ
ไปขึ้นหน้าเป้าเลย
แหมเบิ่งเขาเบิ่งมันไกลอยู่
ไว้หน้าเป้าเลยเก็บแดนกลางนะ
เพนเลยลูกเพนเลย ค่อยบีบมา ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ฟิวอย่าเยอะเหนื่อยฟิว
โอ้ได้แล้วโอ้บีบมาโอ้
ดันดัน
ได้แล้วไม่ไผ่นั่น
ดัน
เฮ้ย
ได้เข้าเลย
ได้เตอร์ ไป
โอ้ยดีๆลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ยเล่น
เกมรีบเออรู้จังหวะเอิ้นเซ็นเอาเซ็นเอาเอิ้น
ตัดนิ่งๆ เขาบริ
เรานำเยอะแล้ว
เอาบอลกระหลงเอาบอล
ดึงได้หน่อยดึงหน่อย
เล่นตามจังหวะ
ฟิวมันต่ำเกินฟิว
ขอบอลขอบอลก็ไปเชื่อมเอิ้น
ไปตามดิ ตามเลย
แล้วไปเรียกนาประตูบักโก้นี่
ช่วยกันช่วยกัน
ถ่ายบอลถ่ายบอล
เร็วตามไปฟิวตามไป เร็ว
เข้าไปเชื่อมเข้าไปเชื่อม
เบามันหลุดช่อง
กาฟิวต่ำไป มันมีได้ยินแน่น่ะ
ขวามา
ไหว
ไปอีกนิดนึง
ไปเลยกระหลงกาฟิวมันต่ำไปกาฟิวเล่นหน้าต่ำ
ไล่ไป
เดินเต็มที่มา
ได้แล้วนั่นไม่ไผ่ได้ไม่ไผ่ได้
กูมากูมา สวยเลย
สวย
ไปไป
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ขวามา
เดินเรานะ
ไหนหลุดฟิว
ไปไปวิ่งเติมวิ่งเติม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปไปเองก่อนได้เลี้ยงได้ดิเติ้ลเติ้ลเลี้ยงได้ลูก
สวย
ไปเลยนะไปเลยเร็วดิบดิบ ได้แล้วดิบพัตเตอร์โอ้ยพัตเตอร์อยู่ไหน
พอเตอร์อย่ายืนดูสิ
เดินกูมาเดินกูมาได้เลยเต้นนะ
เติ้ล หนูเลี้ยงผ่านไปยิงก็ได้เมื่อกี้น่ะ
ไปฟิวขึ้นไปสิฟิว ไหนหลงเร็ว
เอิ้นไล่มาเอิ้นไล่มา
ไปทันทันหลงอย่าให้ออกอย่าให้ออกสิแค่นี้
หายใจลึกพอเตอร์
เบียดไม่ได้เบียดไม่ได้รอแป๊บนึง
พัตเตอร์เราเหนื่อยเราถ่ายบอลลูก
อย่าวิ่งมากมันสนามกว้าง
เลยวิ่งไปเลย
เต้มา
เห็นไม้ไผ่ไหมน่ะทะลุช่อง
เดินเดินเสร็จเอาเดิน เออจิตได้ได้เลยนะ
มา
เดินขยับ เดินขยับ
รู้
เดินเรียกหน่อย
เอิ้น
เตอร์พอเตอร์หนูฉีกออกมาจากเขาสิลูกหนูไปยืนชิดเขามันจะรับบอลยังไง
เดินเรียกหน่อยเดินเรียกหน่อย ไปดิ ตามไปดิระวังหลังเข้า
เอาบัตรมาด้วยนะเอาบัตรมาด้วย
เรียกเรียกเออ
ได้นั่น
สวยซ้ายนุ่น
วาย
บอลตามเลย
โอฉีกข้าวไว้
ไปเบาไปเบา เฮ้ย บีบมาเอ้ยบีบมา
ไฟกล้าเล่นมันสิไฟลากบอลไปมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ฟิลฟิลไม่ต่ำมากฟิล
ขึ้นมาดิ
ได้แล้วนั่น
เข้าดิ
พึ่งนะครับอย่าพึ่งนะ
แหมบลามไม่มองบอลเวลาเข้าน่ะ
บอลตายก่อนนะค่อยออกลูกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกบอกไปครับ
หนูจะเพิ่งออกมาสิ
ลงน้ำหน้าลงน้ำหน้าลง
ไปแล้วพี่ถ่ายบอลออกนั่นแหละสวย
เล่นการเล่น
พอไปยืนถ่ายพูนดึง
การเล่นเถอะการเล่นนั่นแหละให้มาเออเต้นเติมมาเต้น
ดูลายไว้ไม่ไผ่ดูลายไว้พอเตอร์ดูลายไว้
เต้นพามาเต้นพามาเลยพามาก่อนพามาก่อน
ทะลุช่องทีนี้
พาไปก่อน ไป
ไป
พอเตอร์เร็ว
ได้ได้เลยไปเลย
ไป ทางลูก
ไปไปมันจำเป็นต้องวิ่งเลี้ยงไปหาประตูเลยลูกไป ไปประตูมันเริ่มเลยหนูแปรก็เข้าแล้วแต่หนูเลี้ยงไปหาเขาเอง
เรียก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 เลี้ยงลายไว้เรียก ได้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 หัวดิ เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น พอเตอร์คนเดียวได้คนเดียวได้ คนเดียวได้
ไปไป อย่าก้มหน้าก้มตาเลี้ยงไปใส่ประตูดิประตูเบอร์เกอร์เลย เออ ใช้แรงแบบนั้นเหรอ
เจเต้ ลงไปเล่นแบ็คซ้ายแล้วให้พี่คิวขึ้นมานะ
พอเตอร์มานี่พอเตอร์มานี่
เต้อย่าให้หลุดนะ เกลเกล ขึ้นมาดิปี
ไป
ออกมาออกมา
ใช้หัวดิ คุณก็เอาแรงไปทิ้งเปล่าๆนอกจากจะต้องใช้แรงเลี้ยงไปยังต้องใช้แรงเบียดอีก
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยระยะยิงก็ยิงได้แล้ว
อย่ากองบอลนานนะลูกนะคิวเล่นปีกเลย ลงไปช่วยหลังหน่อยนะคิว
ได้บอลจะเลี่ยงไปอย่างเดียวเลยไปเขาเบียดมา
เต้ พอพอพอ
เลยนะ
ประกบไปอยู่เลยนะ
ได้เลยได้ได้นะ ไปยิงเลย
เออ นั่นแหละนั่นแหละเลือกมุมเลือกมุมมาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ตกไม่ตกนี่ไม่ตกนี่
ไปไปไป ไปไปไป
ตัวนี้ ให้มันโดนบอลแล้วไปข้างนู้นดิเอ้ยอย่าไปโหนมงสิ
ขอดิขอดิ มาลง
ประกบนะประกบนะเต้เต้ประกบนะขยับขึ้นอีกขยับขึ้นอีกไม่ต้องกลัวน้ำลูก
เนตเนต ระยะแถวแถวหน้าเขตนี่หนูวางสูงมันก็เข้าแล้วลูก
เที่ยวเวลาบอลลุกก็ลุกด้วยกับเพื่อนสิ
ไม่ใช่จะจ่ายอย่างเดียว
ขยับขึ้นสิ
ได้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  ถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา ถ่ายมา
โอ้ย
ไอ้ลูกนี่แหละลูกซ้อมนะที่เตะเตะแล้ว ไม่ตกก็ไม่ตก เออมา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 ก่อน
เข้าบอลหน่อย
พอตเตอร์เรียกหน่อยสิลูก เรียกแล้วก็ปล่อยง่ายไม่ต้องเลี้ยงเยอะอย่างนี้น่ะ
ไปไปไปฟิวดันสิฟิวดันสิฟิว
ไปลูกไป
ฟิวดันขึ้นสิฟิว
ตัวนี้
นี่นั่นแหละที่บอลเล่นที่บอลเล่นไปเล่นไป
ตัวนี้ ถอยมันเยอะๆสิ
ให้ เออ
นี่
กล้าหน่อยกล้าหน่อยดิไปดีมาก
บีบได้บีบได้พอตเตอร์บีบได้
ไม่ฟาวไม่ฟาว ตัวนี้ไม่อยากโดนก็ถอยให้มันเยอะๆหน่อย มันก็โมงย้อนหลังหมดดีที่ด้วยคนเดียวคนเดียว เติ้ลนะขอนะเติ้ล
ผ่านไปก่อนผ่านไปก่อนผ่านไปก่อน
ไป
สวย
เดิน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีแล้วสแตม
หนึ่งหนึ่งเลี้ยงไปเลยไม่ต้องรีบ
เกม ตัดบอลก่อนพี่สแตมตลอดนะ
ไปบางทีนะเราต้องวิ่งตัด
ใจเย็นใจเย็น
ไป วิ่งตัดมาช่องใหม่มันมีช่องเดียวเขาดัก
มองเป้าหมายออกข้างนะ
ไม่ไกลไม่ไกลดักเอา ได้แล้วนั่น มาเต้มามาเต้คนเดียว
สอง โด่งกล้าขึ้นหน่อยโด่ง
คนเดียวคนเดียวเองหลบเลย10 ขวบเอง
ไป
เอาครับ
เต้เต้ขอโทษด้วยเต้เต้
ดีดิ
เอาไมเติ้ลทำไมอีกลูกนึงนิ่งๆช้าๆ
กำแพงกำแพง บังบอลไว้หน่อยบังบอลไว้หน่อยคนหนึ่ง
โดนี่ ไม่อยากโมงย้อนหลังคุณก็ถอยเยอะๆแล้วก็ก้าวเข้าโมง ถอยหน่อยขาน่ะก้าวหน่อย
กำแพง
เฮ้ยเสาสองอ่ะ
ไม่ได้ฟังอะไรเลยไก่ยี่หวาน เต้เต้เป็นกำแพงสองคนลูก
แค่ก้าวอีกสองสามก้าวเอง
ตัวหางสั่งดี
ก้าวก็ถึง วงยื่นจะหลังให้เขา มันจะบฉลาดตา โอ้ย ไปพร้อมในไป
ไปคิวกล้าไปหน่อยฟิวกล้าไปหน่อยเออกล้าไปหน่อย
วางเอาวางเรียกนะเติ้ลนะเติ้ลเรียก
กล้าไปบอลเสียตาม เต้เต้ดูหน่อยจังหวะนะลูก
โอเคไหม
มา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 